ชาตินี้ นำพาพี่น้องมาพบกับนครแสนหวี
สิบนิ้วย่อวันทานม เปรียบแล้วคือยาหอม แฟนมาลอมจนแน่นอ่าง แฟนแฟนเราคอยฟังคำพูดในมือนี่นิทานจีเขาใส่ก่อน วงคำผุนสิได้ย้อนนิทานเก่าแก้มสมัย ให้ถูกใจแฟนฟังผู้นั่งรออยู่ริมหาด ก่อนสิพาที่ตาน ก่อนสิเข้านิทานตามเรื่องสิได้กล่าว บัวคำนางยังเป็นสาวยังบ่มีครูสอนนอนเกี่ยวดอกคู่ไม้ ไผได้น้องมัมอายสิเป็นครูของนาง หากบุญมีแต่ปางหลังสิพบผ่านไปจนพอ แฟนแฟนรอฟังเรื่องใจเย็นๆอย่าหนี ก่อน อย่าเฝ้าหนีเมื่อนอน ลำจบก่อนสิเตยให้ เป็นแฟนใด ให้มวนยินเอ่ยพี่น้องเอ่ย สิบนิ้วย่อมันท่านอมพนมกรกลมกราบปลดรับสาบสื่อขน่อยในเรื่องบ่อื่นไกล ตัวของฉันเองมีน้ำว่าบัวคำ
ตัวของฉันเองมีนามว่าบัวเงิน
ส่วนว่าโตของฉันก็มีน้ำว่าบัวทอง มีน้องน้ำกันอีกสามคนก็คือน้องบัวตองน้องบัวบานน้องบัวลิน
ตัวผู้ขาเนี่ยชื่อว่าสาวก่อรีเป็นเอี้ยไงมูอันนี้ น้องซ้ายบุญจันทร์อันนี้ขวัญใจเอออีนางผู้นอนนั่นอีนางบัวแก้วมาใหม่ เออ
ลูกสาวลา
เออยังว่านี่ละละ พากันตื่นตั้งแต่เช้านี่เอี้ยมีเลียงสีถามได้ล่ะ
เรื่องใดเอ่ยกอลี
จำได้บ่ว่าเฮาจะพากันไปขายสิ่งขายของไปหาขายตามบงหงพากันเตรียมสิ่งเตรียมของพร้อมแล้วไปน้องลา
ถามเรื่องเตรียมสิ่งเตรียมของ
แมน
เรื่องนั้นบ่ต้องห่วงเวยเตรียมไว้เบิดสุอยางสุแนวแล้วแม่นบ่น้องลา
แม่นจ้า
แม่นจ้า
แมนแท้บ่ล่ะแมนแท้บ่มันลืมแล้วติผงนัวได้บ่เอา
เออผงนวดได้บ่น้องลา
ผงนัว ผงนัวบรินกะซื้อมาเรียบร้อยแล้วล่ะเอ้ยซื้อมาตั้งห้าสิบโหลพุ่นน่ะ
บัวลิ้น ซื้อจักโล
โอป้า
ป้า
โล
มาสื่อคักสื่อแน่แท้
มันลดราคา
เอาไปเซ่อาบน้ำ
กันยังวานนี่แล้วอีนางน้อยๆนี่อีนางบัวทองนี่เด้
จ้าเอื้อย
ให้ไปซื้อบะเขือเลียนน่ะได้มาซ้ำบอ
ห้วยเว้าหอดเรื่องบักเขือเลนบัวท้องนี่ก็ตื่นตั้งแต่เช้าออกไปจ่ายตลาดซื้อมาหมดและละเอื้อย
โอ้แสดงว่าผ้ากันเตรียมของเบิดแล้ว
ดีมากดีมาก
แม่นจ้า
ถ้าจังสันก่อนเฮาสิไปค้าไปขายเฮาขึ้นไปหาอีพอก่อนเนาะล่ะเนาะ
ขึ้นไปบอกอีพ่อเฮาก่อนนะเอ้ยเนาะ
แม่นจากว่าเราเป็นหยังโบล่ะซุมื้อนี่
แน่เป็นหยังอีกเอ้ย
สามมือดีสี่มือไข่โดยเฉพาะมือขึ้นนี่สดสดร้อนร้อนไม่ไม่ซิ่งซิ่งเลยล่ะ
เราเป็นหยังเอ้ย
ลุกขึ้นมาแต่ตีสามแลนอ้อมเฮี้ยนจนเท่าปานนี้พระท่านได้เศร้าแลนอยู่อีพอน่ะ
ห่วยห่วยว่าแม่นเบาหวานเราขึ้นหรือว่าเราหิวข้าวละเอ้ย
กะจังว่านี่แล้ว
ไปเบิ่งเอาเล่า
จังสั่นแล้ว ลูกหลายคนกับบ่พากันเบิ่งพอเอาพอ
เว้ย เอา เว้าเลี้ยงบ่บอกบ่หวานอยู่นี่ยากินยังบ่มีอยู่
ว่าแม่นเจ้าบ่ท่านได้ตื่นว่าแม่นนอนตื่นแต่เช้าไปนอนต่อสันเด้พอ
ไป เบ้าหยังกับเบื้องหน้าเบื้องหลังได้ไหม ตื่นขึ้นมาย้ำบ่เศร้าจักเบ้าเลี้ยงหยังมุมมุมมัมมัมอยู่เว้ย
มุกข่อยกับน้องกับผ้ากันเว้าเรื่องสิไปขายสิ่งขายของคือสุมือละพอ
ขายของคือเก่าหรอวะตี
จ้า
ไม่ขายเมื่อไรก็สั่งบ่ห้างบ่มีแต่พอว่านั่นแหม
ไม่พอการค้าการขายมันบ่แม่นว่าขายมือหนึ่งมือเดียวมันสิรวยได้พอมันต้องคอยเก็บเหล็กผสมหน่อยเก็บหน่อยไปหาหลายคอยห่างคอยมีไปดอกพอ
เอ้ยก็ขอว่าเก็บหน่อยเก็บหลายนี่แหละบ่เห็นได้เก็บจากเทียมิแต่ได้กินสืบมือไปซื่อๆ
เออก็หากินสืบมือน่ะละชุ่มมื้อนี้ก็ได้ว้าย
อืมนี่ล่ะมีแต่พอเมียบ่มีลูกละเพิ่มขึ้นมาซุมือคิดน้ำลูกน้ำเต้าสู่กูสู่คน เมื่อคืนนี่พอนอนคิดแล้วคิดอีกสันนิดเดียวเนี่ย
ว่าจังไหนพอ
พอคิดว่านั่นอยากจับง่ายไส้สวยหนี้ไปหนาหากินป่าวังไม่วังนี่อยู่บ่ได้มันจนแท้แก่เฮาลูกเอ้ย
หมายความว่าจังใดพอ
แม่ละจ้ะพ่อ
แม่นแล้วพอ
ไว้ บ่เข้าใจครับพ่อเว้าสันติ
ก็พ่อเข้าใจแล้วเนาะพอ
พอคิดว่านั่นอยากพาลูกพาเต้าสู่กูสู่คนนี่ง่ายบ้านซะ
ฮะ
ง่ายบ้าน
ย้ายบ้าน
เออ
อุ้ยพอเจ้านี่เท่าหัวงอกซื่อๆเท่ามาและเป็นบ้าไปต้นเทียบท่อแดนเจ้านั่นน่ะ
เนี่ย
เจ้าเมื่อนตาบังไปหยางน้องนุ่งมีตั้งแต่ผู้ยาผู้ยิ่งผู้นี้สิแบกเสาแบกหลังคาแบกหน้าต่างเฮี้ยนแบกแผ่นฝาไปเจ้าเราดิพ่อห่วย
ไว้มึงนั่นละบ้า
บ้าหยัง
ง่ายบ้านผู้ใดว่าสิง่ายไปทั้งเฮ็ดทั้งศาลเดี๋ยวนี้แหม
ขั้นบ่ขนไปเบิดทั้งเฮี้ยนทั้งซ่านเขาเสื่อนง่ายบ้านตีละพ่อ
โอ้ยง่ายไปตั้งแต่คน
ไปแต่คน
เออ
แล้วเจ้าสิง่ายไปอยู่ไสละบัดนี้
แม่นแล้วพอ
เพราะว่าจิพาพวกเจ้าไปอยู่เมืองไทย
เมืองไทย
เมืองไทย
เออ
สิพาย้ายไปอยู่เมืองไทยไปอยู่หม่องใดของเมืองไทยละพอเมืองไทยบ้านเพิ่นละมันกว้างมันขวางเทเด้พอ
เออ
เออกับมันกว้างมันขวางนั่นแหละเพราะว่าอยากพาลูกพาเต้าย้ายไปอยู่หม่องมันเจริญหม่องมันกว้างมันขวางเพิ่นหม่องเพิ่นห่างต่างมีเพราะว่าสิพาพวกเจ้าไปหนองคายทาบอฉันนี่
หนองคายทาบอ
หนองคายทาบอ
เออ
อ้าวเจ้าคือมาอยู่สุมเสาเนี่ยแหงมาหอดแล้วต้นนี้แม่
ไม่มันไก่ตัวเนี่ย
พอจ๋าบัวบานว่าบ่ต้องไปถอนอพอเนาะ คำโบราณเพิ่นว่าสิบขาหน้ามันมาทอขาหลังป้าตัวใดสั่งดินป้าตัวนั้นก็สั่งตายเด้พอ
แม่นแล้วพอ บัวเงินว่ามันคือคำน้องว่าเด้พอป่าตัวใดสร้างดินป่าตัวนั้นก็สร้างตาย บัวเงินว่านะอยู่บ้านเมืองเล่าวเฮานี่แหละเนาะพ่อเนาะอย่าฝ่าวพาลูกพาเต่าใหญ่ไปเถอะเน้าะ
โอ ยอันสิเว้าจังสั้นนั่นมันว่าห่างบ่มีจักเทียดอกเพราะว่ามันก็อยู่เพราะป่านนี้ละอืม
ว่าจังไดสันอ้าย
น้องลา ไอ้ว่าเอาน้ำก้อมอีพอเฮาว่าซะเนาะหมู่ไอ้สองคนกับน้องนี่ก็จะได้เข้าไปหาเหตุการณ์เหตุงานนำสันเด้ไม่ว่าดีบ่เดี๋ยวนี้
เออ
อยากไปเหตุงาน
เอาจังสั้นก็ได้ดอกละ
เออ
ถ้าจังสันก็เอาความเจ้านั่นละพ่อ
ไปซะนะ
เออจังสั้นได้แม่ลูกเอาคันจังสั้นตกลงปลงใจกันแล้วจังซี่เพราะว่านั่นบัวเงินเอ้ย
จะพอ
ให้เจ้านั่นสั่งวิญญาณแม่ของเจ้าให้เราได้รับรู้รับทราบน้ำสลูก
บอกกล่าวอีแม่เฮาก่อนเนาะพ่อเนาะ
เออเอาบอกแล้วซะ
ก่อนสิไก่ไหลอ่อง เอื้อเสาตองฝากไม่ไพ
เอาเอ้ย
บัวเงินนางงามตาไหล เลี้ยวเคลื่อนเอินเบิ่งห่วงใจกะม้อยดอกเมื่อยลง
พาลูกพาเต่าไปแล้วเด้อบาดเนี่ย
เจ้าผู้ลบต้องลอง สิได้หนีไกลห้อง ไปนอนสอนอยู่ไกลที่ ขอวิญญาณแม่เจ้าให้นำกุมว่าเหลี่ยมนำแน่เด้อ ลูกสิไปเนากาม เมืองไทยประเทศเอิน ก็อยากเห็นเวรยาตอง อีนางนวง เมลสั่งเลือ แม่ แม่จ้า บัวเงินบัวคำกับพ่อกับน้องกับเอ่ยกับอายสิพากันยายไปอยู่เมืองไทย ให้ทำมาค้าขายขึ้นลำรวยเงินทองนำกลุ่มนำแย่งลูกเต่าเด้อแม่เด้อ
เอาเราคงรับรู้รับทราบน้ำเฮาแล้วล่ะบัดเนี่ยไปเตรียมสิ่งเตรียมของนะลูกเด้อพอจะไปถ่ายอยู่ท่าเหือบัดเนี่ย
เอาเรือล่ำแย่ๆเอาเรือสำล้านเลยเด้อพอ
เออพอหมอไว้แล้วสองลำพุ่น
สีทองเที่ยวแทนเมือง ชุลีเพียงออกน้อมต่อ ด้วยศรัทธาผู้เกื้อก่อใส่ลังลังจังนามตามเรื่องต่อนิทาน ขอประทานทอดด้วยท่องทั่วไทยอีสาน นำผลงานชาวคณะ ผู้คองผ้าเพียนเว้า ชาวพี่น้องเบิดเกียง สิบนิ้วยืนพอเพียงกระแสเยื้องออกมาสู่ เบิดสุคนพวกหมู่ที่ได้มานั่งล้อมเพียงพร้อมเบิ่งแสดง ข่าวนวลนวลจังแป้งสิแต้มแตงแป้งพญา บ่โอชาไพรอ บ่พอหู อภัย ด้วย